ครูแพทคะทำยังไงให้ลูกเหมือนคนอื่น
อืม
<laughs> นะทำยังไงให้ลูกนั่งนิ่งๆเหมือนคนอื่น เพื่อจะได้เรียนรู้เรื่องเหมือนคนอื่น งั้นเรามาบอกเขาด้วยการเล่าเรื่องของไซมอนซินิกให้ทุกคนฟังเลยดีไหมคะอาจารย์ เดี๋ยวให้อาจารย์เริ่มเล่าเลยว่าไซมอนซินิกอะจากเด็กที่ไม่โฟกัสโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นที่ปรึกษาของบริษัทดังๆทั่วโลกเนี่ยเขาทำยังไงเชิญอาจารย์เลยค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ อาจารย์จะขอย้อนไปนิดนึงว่าในความหมายของ เอ ดี เอช ดี อะค่ะ ที่ไซมอน ซิเนกอะเขาตีความอะมันจะไม่เหมือนกับการตีความเหมือนกับคุณหมอหรือว่าคนอื่นๆทั่วไป คือเขามองว่าตัวเขาเป็น เอ ดี เอช ดี เป็นสมาธิสั้น อ่า ซึ่งคนอื่นทั่วไปเลยเนี่ยตรงนั้นคุณหมอก็จะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นลักษณะของแบบอะไรที่เอ้ย disorder เนาะ เป็นความที่มันแบบว่าอ่าไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะทีนี้เนี่ยสามารถใช้บอกว่าตีความตรงข้ามยังได้เลยนะคะ เพราะว่าความที่สมาธิสั้นน่ะ นั่นหมายความว่าเวลาที่เขามีสมาธิจริงๆอ่ะ มันคือ hyper focus นั่นก็หมายความว่าช่วงสั้นๆตรงนั้นอ่ะ เขาใส่พลังงานไปเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีเกินร้อยไปด้วยซ้ำ เป็นภาวะที่ไม่ใช่ว่าคนปกติจะทำได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาค้นพบก็คือว่าในความสมาธิสั้นของเขาอะแต่เขารู้ว่าในช่วงสั้นที่เขามีนะคะ เขาสามารถจะทำสิ่งต่างๆสำเร็จได้ในระยะเวลาอันสั้นมาก แม้กระทั่งณปัจจุบันเนี่ย เขาบอกเลยว่างานหลายอย่างเช่นการเขียนหนังสืออะไรของเขาอะค่ะ บางคนอาจจะใช้เป็นอาทิตย์เลยกว่าจะเสร็จ แต่เขาสามารถจะเสร็จได้ภายในหนึ่งวัน มากสุดสองวัน เพราะว่าโฟกัสที่เป็น hyper focus คือเพราะพลังมันอยู่ที่ตรงนั้นไม่ทำอย่างอื่นเลย โฟกัสอยู่แค่สิ่งที่เขาต้องการจะสำเร็จ เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำสิ่งที่เขาแค่มุ่งความสนใจเท่านั้น แต่สิ่งที่เขาไม่สนใจ เขาก็จะไม่อยากทำเลย ซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นข้อได้เปรียบของเขา มันทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนประสบความสำเร็จณวันนี้ที่เขาสามารถจะเคลมได้ เขาบอกเขา thankful เลยนะคะ ขอบคุณในความเป็น เอ ดี เอช ดีเพราะเขา hyper focus ไม่ใช่เป็นมองในแง่ของเรื่องที่ไม่ดีหรือว่าเรื่องที่เขาเป็นแบบ disorder เลย เดี๋ยวน่าสนใจตรงนี้คือแค่ตีความ
อืม
เอ ดี เอช ดี ว่าเป็นแบบอย่างเงี้ย มันก็แบบเปลี่ยนมุมมองแล้วไหมครูแพทเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้โฮ ขอบคุณเรื่องที่อาจารย์เล่ามากๆเลยนะคะ ถ้าไม่ว่าตอนเนี้ยคุณจะเอ๊ะจะอ๊ะว่า โอ๊ย ลูกฉันเป็นสมาธิสั้นหรือเปล่า เป็น เอ ดี เอช ดี หรือเปล่า เป็นเด็กพิเศษหรือเปล่า หรือเป็นเด็กธรรมดาที่ซนกว่าลูกชาวบ้านหรือเปล่า <laughs> หรือจะเป็นหรือไม่เป็น หรือยังไงก็ตามเนี่ยนะคะ ครูแพทสรุปมาให้คุณเลยนะว่าสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก่อนเลยค่ะ คือหนึ่ง เปลี่ยนความหมายของมันซะ ไม่ว่าลูกจะเป็นอะไรอะ ต่อให้ลูกคุณเป็น เอ ดี เอช ดี เหมือนไซมอนซินิก มันไม่ได้แปลว่าลูกคุณจะไม่ประสบความสำเร็จ ต่อให้ลูกคุณเป็นอะไรก็ตามอะที่มันไม่เหมือนชาวบ้านอะ แล้วทำไมมันต้องเหมือนชาวบ้านด้วยอะ นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เราสอนในคอร์สเสกลูกทุกความสำเร็จ แบบ unique unique มันแปลว่าไม่เหมือนใคร ถ้าคุณอยากเหมือนชาวบ้าน มันต้องไม่อยู่ในคอร์สนี้อยู่แล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยที่ครูแพทกับอาจารย์ภาวินีนำมาให้เนี่ยมันเป็นพิเศษอยู่แล้ว มันเหนือชาวบ้านอยู่แล้ว เราอยากให้เด็กไทยทั่วโลกของเราเนี่ยเป็นเด็กที่ unique มีความพิเศษในแบบฉบับของเขา มีความสุขสำเร็จเพราะคนที่เป็นคนดีนะ แล้วเป็นคนเก่ง แล้วเป็นคนสำเร็จเขาจะช่วยคนได้มากกว่า